ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา คืนเดือนดับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครติ๊ก
ไม่ใช่ของหนูหรอกของคนอื่นเขาหนูฟังมาอีกทีนึง
เป็นเพื่อนหรือเป็นใครเป็น FC หรือเป็น
อ่าเป็นคนรู้จักค่ะ
รู้จัก เป็นคนรู้จัก
อ่าใช่
เป็นคนรู้จักเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยครับน้องตุ๊กติ๊ก
คือเรื่องนี้หนูบอกเลยว่ามันไม่ได้มีผีแบบโบบาพี่เป้มันแบบนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ก็แบบมันเป็นเรื่องแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง
ครับ
ค่ะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแพรค่ะคุณแพรเขาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเป็นจุดพลิกของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าคืนเดือนดับที่เขาดันเดินทางไปทำบุญ
อืม
คุณแพรเขาบอกว่า ก่อนที่เขาจะต้องบินเพื่อที่จะ ไปต่างจังหวัดอะค่ะ คุณยายเนี่ยเขาทักขึ้นมาว่าแบบ
ครับ
โอ๊ยแพร อย่าเพิ่งไปไหนเลยลูกเดี๋ยวเนี่ยมันจะใกล้คืนเดือนดับแล้วนะมันอันตราย
ครับ
แต่ด้วยความที่คุณแพรเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่ค่ะ เขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่อง คืนเดือนดับ เดือนอะไรนะพระจันทร์เต็มดวงอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะต้องมี ส่วนได้ส่วนเสียหรือส่งผลอะไรกับชีวิตเพราะว่าเขาคิดแค่ว่า เรื่องเกี่ยวกับพระจันทร์อะไรพวกนี้มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลงมากกว่าเกี่ยวกับธรรมชาติ
อืม
เขาก็พูดกับคุณยายว่าโอ๊ยยายหนูไปแป๊บเดียวเองไปทำบุญกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ ยืนยันว่าจะไป ก็มีการบินไปตามที่ ได้บุ๊กกิ้งไว้
อืม
คุณแพรเนี่ยไปทำบุญที่จังหวัดหนึ่งในย่านอีสานตอนบนแล้วกันค่ะพี่ ในระหว่างที่ไปทำบุญช่วงเช้าๆเนี่ยนะ
ครับ
ก็เจอพระ ท่านหนึ่ง ในขณะที่กำลังทำบุญกำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรถวายสังฆทานนะคะ พระท่านก็รับแล้วท่านก็เหมือนกับทักขึ้นมาค่ะว่าโยม
อืม
คืนเนี้ย มันเป็นคืนเดือนดับนะโยม คืนนี้อย่าออกไปไหนนะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันจะส่งผลที่ไม่ดีให้กับชีวิตโยม
อืม
ตอนคุณแพรฟังตอนนั้นคุณแพรก็แบบ มีความเอ๊ะในใจเลยนะพี่เป้ เพราะว่า เท่ากับว่าเนี่ยคือคนที่สองแล้วนะที่ทักคุณแพรเรื่องเนี้ย
ครับ
แต่คุณแพรก็ยังแบบ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อะค่ะก็เลยแบบโอ๊ยไม่มีอะไรหรอกมั้งก็คงจะเป็นแบบ เป็นคืนเดือนดับจริงๆนั่นแหละเขาก็เลยทักกันมาตามภาษาคนเฒ่าคนแก่อะไรอย่างเงี้ย
ติ๊ก
ตามภาษาพระคะ
เดี๋ยวมาขยายความนิดสักนิดหนึ่งคืนเดือนดับนี่สั้นๆคือยังไงคือท้องฟ้ามืดอ๋อ
คืนเดือนมืด
โอเค นะครับคืน
คืนเดือนมืด
มืดคืนเดือนมืดอาครับ
ใช่ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็ พอมีการทำบุญกันเสร็จอะค่ะช่วงบ่ายบ่ายแก่ๆเลยใกล้จะเย็นๆแล้ว ก็เดินทางมาถึงที่โรงแรมเพื่อที่จะไปเช็คอินเข้าห้องพัก
ครับ
คุณแพรก็บอกว่าอุ้ยห้องพักดีมากเลยคือปลื้มมากข้าวของเครื่องใช้คือครบถ้วนหมดอะไรเงี้ย แล้วคุณแพรเขาก็เก็บของแล้วก็แน่นอนค่ะพี่ไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะ
อืม
เช้าอ่ะเราเข้าวัดตอนกลางคืนอ่ะเราจะไปไหนได้ล่ะ เราก็ต้องไปแบบเที่ยวกลางคืนเนาะอะไรเงี้ยตามประสาแบบวัยรุ่นตามประสาสาวๆหนุ่ม
ครับ
ๆก็ใช้เวลาในช่วงค่ำคืนกันเกือบเที่ยงคืนกว่าจะกลับได้
อืม ครับ
แล้วด้วยความที่มันกำลังกึ่มๆนะคะพี่มันกำลังแบบเมาๆอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงห้องเนี่ยก็แยกย้ายกันไปนอน
อืม
ปรากฏว่า ในขณะที่กำลังคุณแพรเขากำลังนอนนอนอยู่เนี่ยคุณแพรเขาบอกว่าเขาอะได้ยินเสียงเหมือนมีเท้าหนักๆเหมือนแบบเท้า ผู้ใหญ่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเดินอยู่ในห้อง
เออ
เหมือนคนเดินเท้าหนักๆอะพี่
ครับ
แล้วก็จะมีเสียงเปิดตู้เสื้อผ้านะดังตามมาแบบแอ๊ะแล้วก็ปัง
อื ม อุ๊ย ครับ
ตามมาติดๆเลยคือการเปิดก๊อกน้ำ
อืม
แล้วก็มีเสียงเคาะโต๊ะอะพี่เป็นจังหวะแบบเหมือนคนเคาะโต๊ะเล่นน่ะ เคาะป๊อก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 อยู่อย่างเงี้ย ตอนแรกอะคุณแพรบอกว่าคุณแพรเขากำลังกึ่มๆอยู่นะแต่พอเริ่มได้ยินเสียงพวกเนี้ย เขาเริ่มรู้สึกกลัวเริ่มส่างเมาแล้วพี่เป้
ครับ
ตอนนั้นเขายังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลยเขาคิดแค่ว่า มีโจรหรือเปล่าวะ
เออ
ใครแอบเข้ามาในห้องเราหรือเปล่า
อืม
ยังไม่กล้าลุกเลยนะเพราะว่าเขากลัวกลัวว่าแบบถ้ามันเป็นโจรจริงๆอะแล้วเขาลุกขึ้นมาโจรก็ต้องเห็นสิว่าแบบเขาไม่ได้หลับ อาจจะแค่แบบ
อืม
เข้ามาขโมยของแล้วก็ไปก็ได้
ครับ
คุณแพรเขาก็พยายาม นอนคลุมโปงอยู่ในนั้นนะคะแบบนิ่งพยายามนิ่งให้มากที่สุดเลยนะเท่าที่จะนิ่งได้
อืม
แต่แล้วจู่ๆเนี่ยเตียงของคุณแพรพี่เป้ มันก็ค่อยๆยวบลงข้างๆ ตรงฝั่งที่คุณแพรเขานอนหันหน้าอยู่ค่ะ
เออ
มันเหมือนมีคนนั่งตรงฝั่งนั้นพอดี
มันยุบลงไป
เออ
เออ
แล้วมันก็มีมือข้างหนึ่งพี่เป้เป็นมือเหี่ยวๆมือแห้งๆ
โอ๊ ย เออ
แบบหนังติดกระดูกเลยนะคุณแพรบอกเนี้ย
โอ๊ยเออ
แล้วผิวมือก็คือคล้ำๆอ่ะ
ครับ
ค่อยๆยื่นสอดเข้ามาในผ้าห่ม
อืม
คุณแพรตอนนั้นเขาตกใจมากเลยพี่เพราะว่าเขาเห็นมือชัดมาก แล้วเขาก็แบบตั้งท่าจะแบบดีดตัวออกแต่ในจังหวะนั้นน่ะ
เออ
คือมืออะพี่มันคว้ามับเข้ามาที่ข้อมือของคุณแพร
ครับ อุ๊ย เออ
ดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุดทีเนี้ย
โอ๊ย
มันล็อกเลย
ครับ
คุณแพรก็พยายามดิ้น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  ดิ้นจนผ้าห่มที่แกคลุมโปงอยู่ค่ะมันหลุดลงมา
อืม
ทีเนี้ยเห็นเจ้าของมือแล้ว
โอ้ทั้งตัวแล้วนะเฮ้ย
เจ้าของมืออ่ะเป็นผู้ชายแก่ๆเลยพี่เป้
แค่มือก็น่ากลัวแล้ว โอ้ โอ๊ย
แก่มากแล้วตัวผอมๆแล้วเขากำลังหัวเราะอ่ะหัวเราะสลับกับการร้องไห้อ่ะ
อืมครับ
เป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆคุณแพรบอกว่าผิวเขาแห้งมากแห้งจริงๆ แต่พอถูกสัมผัสเข้าจริงๆอะค่ะพี่เป้มันกลับรู้สึกเหมือนแบบแย่ๆมันเหมือนมีเมือกหรืออะไรเหนียวๆติดอยู่ที่ข้อมือเขาอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม ครับ
แล้วผู้ชายแก่ๆคนเนี้ยเขาก็แบบชอบพูดคำเดิมๆอะค่ะว่าเห็นใช่ไหม
อืม
เห็นกูใช่ไหม แล้วเขาก็หัวเราะขำสลับกับร้องไห้ไปเรื่อยๆอยู่เนี้ย
โอ้เออ
คุณแพรตอนนั้นแกสติแตกเลยแกไม่รู้ว่าสิ่งที่แกเห็นนะมันคืออะไรพี่
ครับ
แกก็กรี๊ดไปแล้วก็สลัดไปจนพอมันหลุดได้จังหวะนั้นน่ะ โอ้โหพอหลุดขึ้นมาเนี่ยนะแกก็รีบวิ่งตะลีตะเหลือกลงมาข้างล่างเลย
อืม
แล้วแกก็บอกว่าแกไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยนะไม่กล้าเรียกเพื่อนไม่กล้าเรียกพนักงานสักคน แต่ว่า แกจำสัมผัส สุดท้ายที่แกสัมผัสกับมือนั้นนะคะพี่เป้ได้
อืมอืมอืม
แกบอกว่าสัมผัสนั้นนะมันเหมือนมีเมือกยืดๆมันแบบออกมาจากข้อมือของเขาอะพี่แล้วก็น่าจะเป็นแบบเป็นเศษผิวหนังอะที่มันลอกติด
เออ เออ เออ
แล้วก็ยืดออกมาเรื่อยๆอะ
อา
คุณแพรจำสัมผัสเนี้ยได้ตลอดเลย จนเช้าวันรุ่งขึ้นพอเพื่อนเดินลงมา เพื่อนก็เห็นคุณแพรอยู่ในชุดนอนนะคะ
ครับ
ก็งงแบบอ่ะ ทำไมมึงลงมานั่งนี่อ่ะ ทำไมไม่ขึ้นไปนอน
อืม
คุณแพรเขาก็แบบไม่กล้าเล่าให้เพื่อนฟังอยู่ดีก็เลยแค่แบบ เป็นข้ออ้างไปค่ะว่าแบบ เออกูนอนไม่หลับอ่ะเดี๋ยวมึงขึ้นไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
อืม
ไปคุยเป็นเพื่อนกูก็ได้ตอนกูอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อ้างนู่นอ้างนี่ให้เพื่อนขึ้นไปค่ะ แต่พอขึ้นไปแล้วก็ไม่เจอใครแล้วนะพี่เป้
อืม
พอเก็บข้าวเก็บของทำอะไรเสร็จเนี่ยก็เลยคุยกับเพื่อนว่ากูว่ากูจะกลับเลย
ครับ
กูไม่อยากเที่ยวต่อแล้ว
อืม
ตอนนั้นเพื่อนก็งงแบบอะไรวะจองกันมาตั้งหลายวันมึงก็จะหนีกลับก่อนอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณแพรเขาก็เลยยอมเล่า เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้เพื่อนฟังว่าในห้องนั้นเจออะไรบ้าง
ครับ
เสร็จแล้วในระหว่างที่ จะรอเที่ยวบินนะคะคือจองวันนั้นแล้วแกก็จะบินกลับวันนั้นเลย
อืม
คุณแพรเนี่ยเขาก็ไปทำบุญส่งท้ายอีกรอบหนึ่งเหมือนกับทำบุญเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น
ครับ
ครั้งเนี้ยไปวัด คนละวัดกับตอนที่มาวันแรกนะพี่เป้
อืม
แต่ดันไปเจอหลวงพ่อรูปเดิม
ฮะ
เจอหลวงพ่อรูปเดิม ท่านเหมือนกับท่านมาตั้งใจรออยู่ที่วัดวัดเนี่ย
วัดมันห่างไกลจากวัดเก่าไหมครับติ๊ก
โอ้ประมาณแกบอกประมาณ50 โลได้นะพี่
โอ้ไกลนะ ข้ามจังหวัดได้เลยอ่ะเออ
ประมาณนะ ใช่ใช่ประมาณ50 โลได้ เสร็จแล้วก็คือเจอหลวงพ่อรูปเดิมท่านก็ยืนยิ้มรอเลยนะ แล้วท่านก็กวักมือ คุณแพรรู้เลยว่าจะต้องเดินเข้าไปน่าจะต้องมีอะไรแล้วแหละ
อืม
พอเดินมาถึงเนี่ยก็ก้มกราบท่าน
ครับ
แล้วก็พนมมือมองหน้า หลวงพ่อท่านก็ยิ้มยิ้มอะค่ะแล้วก็บอกว่า ก็บอกแล้วว่าอย่าไปไหนเมื่อคืน
อืม
ตาเปิดแล้วนะ ต่อไปเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะโยม
ครับ
ต่อไปเนี้ยตั้งสติให้ดีนะแล้วหมั่นสวดภาวนาเยอะๆเรื่องร้ายๆมันจะได้กลายเป็นดี
อืม
หลวงพ่อพูดแค่นี้เลยพี่เป้
ครับ
แต่คุณแพรก็บอกว่าแต่สิ่งที่ หลวงพ่อพูดอะมันจริงทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าหลังจากที่คุณแพรเขากลับมาจากการเที่ยวในครั้งนี้ค่ะในการเที่ยวในช่วงคืนเดือนมืดหรือคืนเดือนดับเนี่ย
อืม ครับ
มันกลายเป็นว่าคุณแพรกลายเป็นคนที่เห็นผีเห็นดวงวิญญาณอะไรพวกเนี้ย
อืม
เห็นทุกวันเห็นทุกที่ บางทีเนี่ยคุณแพรผ่านสถานที่ที่มันน่าจะมีประวัติเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ
ครับ
คุณแพรบอกว่าเขาเห็นร่างร่างหนึ่งอะ ล่วงตกลงมา
อืม
ต่อหน้าต่อตาเลยโป๊ะลงมา แต่พอคุณแพรโผล่หน้าไปดูหรือวิ่งไปดูก็ปรากฏว่าไม่เจอใครแล้ว
ครับ อืม
เป็นแบบเนี้ยทุกครั้ง จนคุณแพรเขารู้สึกว่าถ้าเจออย่างเงี้ยทุกวันอ่ะเขาน่าจะแบบ วิกลจริตแน่เลยจะต้องเป็นบ้าเข้าสักวันแน่เลย
อืม ใช่ใช่
เขาก็เลยต้องไปเหมือนกับนั่งสมาธิอะค่ะพี่เป้ไปฝึกกรรมฐานไปฝึกจิตอยู่ที่วัดอยู่เป็นเดือนๆเลยนะ
อ๋อ อืม
แล้วเขาก็ต้องไปเรียนรู้ธรรมะไปเรียนเรื่องจิตวิญญาณ รวมไปถึงการควบคุมให้ตัวเองเนี่ย เลือกที่จะเห็นสิ่งพวกนี้หรือว่าจะไม่เห็นด้วย
ครับ
คุณแพรก็เลย เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้ฟังว่า
อืม
ไอ้เรื่องของคืนเดือนมืดคืนเดือนดับที่มันจะส่งผลต่อชีวิตคนเนี่ยมันมีจริงๆนะ
ครับ
แล้วมันก็ทำให้ชีวิตของคุณแพรเนี่ยไม่สงบสุขอีกเลยค่ะ
อืมครับ
เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ค่ะพี่เป้
เออคือเปลี่ยนไปตลอดกาลนะใครว่า
ใช่ชีวิตพลิก
เออใครว่าการเห็นอะไรแบบเนี้ยเห็นผีเห็นวิญญาณ มันเป็นสิ่งที่ดีอยากจะเห็นบ้างอยากเห็นอะไรบ้างอยากจะเหมือนคนนั้นคนนี้บ้างผมบอกได้เลยว่าผมฟังมาหลายคนแล้ว มันไม่ได้สวยหรูมันไม่ได้มีอะไรที่ รู้สึกงดงามมันจะทำให้เรารู้สึกเออมันจะทำให้เรารู้สึกดิ่ง
มันไม่ได้ happy
กับสิ่งเหล่านั้นแล้วมันจะ เราต้องมานั่งคอยตามคอยแก้อีกนะไม่ใช่ว่ามันจะจบแค่นั้น
ใช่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 
อย่างที่ผมพูดอยู่ทุกๆครั้งให้เราเปรียบเหมือนกับ วิญญาณตนนั้นหรือคนคนคนนั้นที่อยู่ณตรงนั้นน่ะ กี่ปี10 ปี100 ปีหรือมากกว่านั้นและไม่มีใครเห็นเราเลยไม่มีใครคุยกับเราเลย จนวันหนึ่งใครก็ไม่รู้มาทักเราว่าเฮ้ยอ้าวไอ้น้อง
ใช่ใช่ค่ะ
หรือพี่หรือลุงมาทำอะไรตรงนี้อ้าวเฮ้ยเห็นกูเหรอวะถามหน่อยเถอะฮะเรารอมากี่ชาติเรารอมากี่ปี อยู่ๆมีคนมาทักเราแบบนี้มีคนมาเห็นเราแบบนี้เป็นใครก็ตาม
อืมใช่ค่ะ จริงค่ะพี่เป้จริง
เออนะฮะ ใช่ แล้ว อื้อหือ พี่คนนี้กลายเป็น ต้องใช้คำว่า ซวยเลยนะ
สวยใช่ชีวิตแกบอกว่าชีวิตพลิก
ซวยจริงๆนะ
พลิกไปเลย
แล้วพระรูปนั้นหลวงพ่อรูปนั้น ท่านน่าจะรู้ถึงมารออยู่ที่วัดนี้เลยว่า เนี่ยโยมต้องมาวัดนี้แน่นอน
ใช่หนูว่าท่านรู้แล้วท่านน่าจะรู้ตั้งแต่เจอคุณแพรครั้งแรกแล้ว
โอ้ อืมนะแล้วหลังจากนั้นติ๊กพอจะทราบ ข่าวจากหลังเนี่ยจากตรงนี้ไหมว่าคุณแพร เขามีอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไง กับ
อ๋อที่หนูเคยคุยเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณแพรเขาจะ
เออ
ฝึกจิตฝึกสมาธิอะไรขอ้งเขาอะค่ะแล้วก็แบบทำให้ตัวเองแบบเข้มแข็งอะไรประมาณเนี้ย
โอ เป็นสายนั้นเลย
ใช่ใช่ไปทางนั้น
อืม เออ
ไปทางนั้นแบบ100%เลย
เหมือนกับการนั่งสมาธิแผ่บุญให้สิ่งพวกนี้ที่เขาเห็นนะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออ บางทีชะตาชีวิตเขาอาจจะถูกกำหนดมาให้เป็นแบบนี้ก็ได้
อืม แต่ว่า
จะบอกให้นะ
มาแบบยืดยืดก็ไม่ไหวนะมือเหี่ยวๆอะเป็นหนูหนูก็ช็อก
เออ ใช่คือจะบอกว่า คืนเดือนมืดหรือคืนเดือนดับเนี่ย มัน ไม่ใช่ว่าจะออกไปทุกๆคนแล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ
ใช่ใช่ใช่พี่เป้ใช่ใช่
มันเป็นคนที่ถูกโฉลกหรือเป็นคนที่เขาเลือกหรือเป็นคนที่เขา
แล้วแต่คน
ถูกต้องฮะเพราะถ้ามานึกถึงสมัยนี้ ถ้าไม่ออกไปทำงานทำไงก็ไม่มีกินน่ะบางคนเข้ากะบางคนทำงานกลางคืนก็มีนะไม่ใช่ว่าจะทำงานเฉพาะกลางวันอย่างเดียว
ถูกค่ะ
เออ
ถูกถูก
ถ้าเป็นคืนเดือน
บางคนแบบ บางคนอ่ะเขาออกไปทำงานคืนเดือนมืดหรือวันไหนเป็นวันที่จะต้องมีพระจันทร์ที่เป็นเดือนดับอะค่ะเขาจะไม่ออกไปไหนเลยนะพี่ตั้งแต่เช้ายันมืดจะออกไปอีกวันหนึ่ง
อืม อื ม ครับ
คือเหมือนกับเขาจะไม่พยายามรับพลังงานพวกเนี้ยคือหนูว่ามีพี่ที่เขาเป็นประมาณเนี้ย
อื
คือเขารู้ว่าถ้าเขาโดนสิ่งพวกเนี้ยในช่วงคืนเดือนดับอะค่ะเขาจะแบบโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเป็นจริงๆนะพี่เป้เขาจะโชคร้ายจริง
ม อืม เออ อันนั้นคือว่าก็ บางคนบางท่านที่เขารู้แต่บางคนที่เป็นยุคใหม่เด็กรุ่นใหม่เขาไม่รู้อะเขาก็ต้องออกปกติ
ๆใช่ใช่
บางคนทุกวันเนี้ยยังไปล่าท้าผีกันไปบ้านหลัง
ใช่ใช่
<chuckles> บ้านเก่าๆบ้านร้างก็ยังมีเลย
ใช่ใช่
เออ นะครับเอาเป็นว่าเรื่องที่ฟังมาฟังเพื่อความสนุก จะดีกว่า เออบาง
ใช่ค่ะ
อย่าไปยึดติดเลยว่าเฮ้ยเรามองปุ๊บวันนี้ท้องฟ้ามืดจังเลยเราไม่ไปทำงานเราเกมมาซะอย่างนั้นเราหยุดซะอย่างนั้นอันนั้นไม่เอา
ใช่ ใช่ใช่
<chuckles> เออนะครับเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับคืนเดือนดับน้องตุ๊กติ๊ก
ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมสนุกตื่นเต้นแล้วก็ยังเล่าได้ สนุกมากน้องตุ๊กติ๊กของเรา
ขอบคุณค่ะ
ตุ๊กติ๊กดุกดิกบิ๊กเมืองผีเนี่ยครับฝากเพจไว้สักนิดนึงฝากช่องสักหน่อยนึง
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่เป้
อ้าว เอาเลย
ฮะ เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ก็ฝากช่องค่ะ
อืม
ชื่อตุ๊กติ๊กดุกดิกปิกเมืองผีมีทั้ง ช่อง YouTube แล้วก็มี Facebook Fanpage ค่ะ
อืมครับ
ด้านในก็จะมีเป็นเรื่องผีแล้วก็ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องสาระความรู้รอบโลกเป็นความเชื่อเป็นคดีฆาตกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะพี่เป้จะเอามาเล่าเป็นพอดแคสต์
อืม โอเคนะครับทาง YouTube นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะอ่านเรื่องหรือเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องผีๆเรื่องลี้ลับเรื่องอะไรก็ในเพจก็มีชื่อเดียวกันเลยตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีนะครับโอเคน้องตุ๊กติ๊กก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เช่นกันค่ะ
เออรวมไปถึงลูกๆด้วยนะ4ตัว4ตัวป่ะ
<laughs> ห้าตัว
5ตัวนะโอเคขอบคุณมากติ๊กสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ